สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด สิบแปดนาฬิกาสิบห้าถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้า วันนี้มาพร้อม สาม ฟอร์มล่าสุด อาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้ มวยรักมวยชอบ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนาคู่หนึ่ง นินพรานชัยจอมดีเดือดจากแดนใต้ วันนี้เจอกับเพชรบ้านไพรวอเทคโนหลวงปู่สวงนะ ลูกข้าวเหนียวจากบุรีรัมย์สามฟอร์มล่าสุดของนินเสมอกับปิตันยาสีฟันสมุนไพรไซโยก แพ้น็อกยกสามเบอร์หนึ่งสอสลาดชีพ สุดท้ายนะชนะคะแนนไทยแลนด์เล็กเจริญเมืองมวยไทย สามฟอร์มล่าสุดของเพชรบ้านไพรแพ้เงาอีทีปตททองทวี แพ้อีคิวสังสอสลาดชีพ ชนะยกยกหนึ่งเพชรสองเพชรมวยไทย เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะ นินเนี่ยดูว่าเสียเปรียบสรีระรูปร่าง นินเนี่ยมวยขวาเตะขวาต่อยขวาในเหนียวแน่น ขณะที่เพชรบ้านไพรเนี่ยมวยขวาจังหวะฝีมือ กระดูกบอยเบอร์มวยเนี่ยผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องแข้งขวาดีในเหนียวแน่น ที่สำคัญสรีระรูปร่างดี วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรบ้านไพรนะ มองว่าเพชรบ้านไพรนี่สรีระรูปร่างดี ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่า วันนี้ในไม่เล่นนะผลักออกวางแข้งผลักออกวางแข้งพริ้วไปเรื่อย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะนินพรานชัย มาที่คู่สองคู่สองสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนเจอวันผู้ใหญ่โจ้เนินทรายไก่ชนร้อยสิบสองพยัคฆ์นี่สิบหกจากสมุทรปราการนะขณะที่วันผู้ใหญ่สิบเจ็ดจากร้อยเอ็ดสามฟอร์มล่าสุดของสองพยัคฆ์เนี่ยชนะน็อกยกสี่สภาเพชรสิงห์มาวิน แพ้กำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์สุดท้ายชนะน็อกยกสองหลานย่าโมหมูทองอะคาเดมี่วันผู้ใหญ่เนี่ยสามฟอร์มล่าสุด ชนะโลเล็กวอปัญญาไวแพ้ฟาวยกสี่นะเพชรโทเพชรสี่หมื่นสุดท้ายชนะกุมารเวทเทศบาลตำบลกุดน้ำใส จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะสองพยัคฆ์นี่เป็นมวยขวาแข้งขวาดีหมัดขวาดี เข่าในเหนียวแน่น สเต็ปการออกอาวุธของสองพยัคฆ์นี่ขอบอกว่าแน่นอนมากๆ เป็นมวยเบสิกดีมากๆ ขณะที่วันผู้ใหญ่วันนี้สรีระรูปร่างดี แข้งขวาหนักแรงในเหนียวแน่นนะ วันนี้มาเจอกับสองพยัคฆ์ถือว่าเป็นจูดหิน สรีระรูปร่างของทั้งคู่ไม่ห่าง แต่วันนี้หงแดงมองว่าสองพยัคฆ์นะ หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดูดีกว่า เทคนิควิธีการออกอาวุธในรูปแบบของมวยไทยห้ายก มองว่าวันนี้สองพยัคฆ์คมกว่านิดๆเร็วกว่านิดๆวันนี้เบียดบทเบียดบท ฉลาดหลักแหลมดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะวันผู้ใหญ่โจ้เนินทรายไก่ชน นี่คือคู่สองศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่สิบเอ็ด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่รองคู่เอกโดมทองลูกเจ้าพ่อโดมต้องเจอเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดร้อยแปด โดมทองนี่นะยี่สิบหกจากกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีขณะที่เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดเนี่ยสิบแปดจากพระพลาชัยบุรีรัมย์ สามฟอร์มล่าสุดโดมทองชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนแพ้ราชันสอสมนึกสุดท้ายชนะเพชรเอกเกียรติจำรูน เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดเนี่ยสามฟอร์มล่าสุดแพ้สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์ชนะ เพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์สุดท้ายชนะแก้วนาคาอบจนครพนม โดมทองนี่มวยขวาเข่าในอาชีพนะแข้งขวาดี สเต็ปการออกอาวุธดีในเหนียวแน่นเบสิกกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ วันนี้มาดีกว่าเต็มถังขณะที่เพชรฤทธิ์เนี่ย เพชรฤทธิ์สดแรงขึ้นมานะเป็นมวยขวาแข้งขวาหนักแรงในเหนียวแน่นศอกคม วันนี้นะวันนี้เก๋าโดมทองสดก็ต้องเพชรฤทธิ์วันนี้หงแดงชอบไปที่สดชอบไปที่เพชรฤทธิ์นะ มองว่าเพชรฤทธิ์เนี่ย คล่องแคล่วว่องไวซ้อมอยู่ พี เค วิธีการออกอาวุธหลักเหลี่ยม ไอ คิว นะ แข้งขวาหนักแรง มองว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทยืนระยะดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเบียดเบียด มาถึงคู่สี่คู่เอก ตัวตึงจากสุรินทร์นะเพชรสยามจอพัทยาวันนี้เจอสุดหล่อสจโต้งปราจีนร้อยสิบเจ็ด นาทีนี้ขอบอกว่าถูกคู่ถูกเวลา เพชรสยามอีกสิบเจ็ดจากกาบเชิงสุรินทร์นะขณะที่สุดหล่อจากพิบูลมังสาหารปีนี้สิบเก้าแล้ว เพชรสยามสามฟอร์มล่าสุดชนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีชนะไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างชนะนอกยกสองวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ สามฟอร์มล่าสุดของสุดหล่อชนะแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์แพ้แปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์สุดท้ายแพ้นอกยกสามธีรพลบำรุงสิทธิ์ โอ้วันนั้นโดนศอกนะบวกศอกดั้งหักดั้งแตกเลือดอาบหมอจับแพ้ที่ช่องสามอ่าที่ช่องเจ็ดนะยกสาม วันนี้ถือว่า เบอร์มวยใกล้เคียงกันมากๆถ้าสดก็ต้องเพชรสยามถ้าเก๋าเจอมวยเบอร์ดีๆก็ต้องสุดหล่อ วันนี้นะซ้ายเจอขวา ซ้ายของเพชรสยามนี่แข้งซ้ายหนักแรงในเหนียวแน่นศอกคมขณะที่สุดหล่อในเหนียวแน่น วินาทีทองด้วยลูกศอกนี่ถือว่าดีมากๆวันนี้นะหงแดงชอบไปที่เพชรสยามสรีระรูปร่างไม่เป็นรองหัวจิตหัวใจไม่เป็นรองวันนี้มองดูว่าเบียดคู่ขี้สนสูสีวันนี้เพชรสยามนะจะใช้ความสด จะใช้สรีระรูปร่างมวยทางซ้ายศอกคม วันนี้ นอกเบียดในเบียดวันนี้มองว่าศอกก็ยังเบียด เบียดบทเบียดบทวันนี้เพชรสยามจะเบียดเฉือนชนะสุดหล่อสจโต้งปราจีน เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่สองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน วันนี้มองว่าสองพยัคฆ์นี่ มีทุกอย่างนะสเต็ปอาวุธ วิธีการออกอาวุธ basic ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยวันนี้มาครบ เบียดบทแบบคุณทีผมทีคุณทีผมทีจะชนะวันผู้ใหญ่โจ้เนินทราย นี่คือชอบที่หนึ่งชอบที่สองชี้ชัดไปที่เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด วันนี้มองว่าสดเหลือหลาย แข้งซ้ายดีแข้งขวาดีในเหนียวแน่นศอกคมสรีระรูปร่างดีแล้วมองอีกอย่างหนึ่งการยืนระยะดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเขาอย่างโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนี่คือชอบที่สองส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่ เพชรบ้านไพรนะวันนี้มองว่าเพชรบ้านไพรเนี่ย เก๋าเกมกว่าเจอมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าสรีระดูดีกว่าวันนี้ในไม่เล่นถีบขวาวางซ้าย ถีบซ้ายวางขวาพลิ้วไปเลยขณะที่จำเป็นต้องเล่นในขวางหน้าแทงเพราะวันนี้สรีระรูปร่างดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะนินพรัญชัยนี่คือชอบที่สามส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียดคู่ขี้สูสีการแก้เกม ดูสิว่าการแก้เกมของใครจะดีกว่ากันนาทีนี้ถือว่าถูกคู่ถูกเวลา อาวุธใกล้เคียงกันสุดๆวันนี้เบียดบทเบียดบทหงแดงชอบไปที่เพชรสยามจอพัทยานะมวยทางซ้ายแข้งซ้ายดี วันนี้นอกดูดีกว่าขณะที่ในเบียดศอกถือว่าเบียดวันนี้ถ้าไม่จำเป็นต้องเล่นใน ไม่จำเป็นต้องวางอาวุธศอกนะวันนี้ใช้แข้งซ้ายยาวๆสาดตุ้มสาดตุ้ม จะเบียดเฉือนชนะสุดหล่อสจโต้งปราจีนนี่คือชอบที่สี่ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าดีๆศึกที่ท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ